มุมไม้บ้านนะ สองร้อยเก้าสิบส่งฟรีนะคะ
ส่งฟรีไปเลยครับ
ใครจะมาปิดให้น้องอ่ะ มาเลยนะ มาช่วยปิดให้น้องนะคะ สองร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีนะคะ เสน่ห์จันทร์ประกายดาว <laughs> อันนี้เศรษฐีใหม่นะ
เศรษฐีใหม่หกสิบบาทเลยครับ
ไม้มงคลนะคะ หกสิบบาทนะคะ มีสองกระถาง ใครอยากเป็นเศรษฐี มาเลยนะคะ มาเลยนะ
สวยๆเลยนะ
ฟอร์มสวยอะ ฟอร์มสวย ค่าส่งอยู่เท่าไหร่น้องเจมส์
ค่าส่งเริ่มต้นที่แปดสิบบาทครับ
เริ่มต้น แปดสิบ บาทนะคะ ซื้อหลายต้นเขาจะคุ้มไหมนะ เขา เขาเอาแล้วเหรอ
ใช่ครับวันนี้มีลูกค้าจองไว้
อันนี้ ลูกค้าจองแล้วนะคะ
ครับ
อ่า มาพาสต้าสนัม
อัตราสนัมนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ นี่ silver นะคะ หน้าเงินเนาะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ฟิโลหูช้างด่าง
ด่างขาวเลยนะครับด่างขาว
สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ
สองร้อยห้าสิบนะครับ
ราคายังโดน <laughs> ราคายังโดน เดลีโดมิโนนะคะ
ครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบบาท
หนึ่งร้อยสี่สิบบาท
ตอนนี้ก็งามงามนะ ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่เจอเจ้าของสักที
ด่าง
ไม่เจอเนื้อคู่ <laughs> สวยด้วย
ด่างสวยนะครับ แล้วพูดยังไม่มาครับ
เนื้อคู่ยังไม่มานะคะ ใครเป็นเนื้อคู่นะคะ รีบเลยนะคะ ตอนนี้อุดมทรัพย์เนาะ
ใช่ครับอุดมทรัพย์หก
มีคนจองหรือยัง
หกสิบบาทตอนนี้ยังไม่มีคนจองครับ
หกสิบบาทนะคะ อุดมทรัพย์นะ เลี้ยงไว้เลยนะคะ ไม้มงคลนะ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์นะคะ
ครับ
อันนี้นะคะ อโลคาเซีย
เบียร์กรีนซิลครับ
กินซิล
ครับ
นะคะ
สวยมากเลยนะครับตัวนี้
นี่ ใช่ใช่เนี่ยนะคะ มีที่นี่ที่เดียวนะคะ ตลาดเซฟวันพี่ยังไม่เจอเลยนะ ต้นอื่นนะ ร้านอื่นนะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทสวยมากนะครับรีบๆเลยนะครับมีลูกมีหลานแล้วนะครับตอนนี้
อ่า อ่า นี่นะคะ ออกหน่อออกไข่แล้วนะคะ นี่นะ ไม้ขยายพันธุ์ด้วยไข่นะคะ เป็นอโลคาเซียนะ
ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
แล้วก็
มานาคราช
นาคราชก็จะเป็นอโลคาเซียเช่นกันนะครับ
ใช่ค่ะ หนึ่งร้อยบาท นาคราชก้านดำนะคะ เป็นไม้มงคลด้วยนะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ กระถางเล็กนี่ห้าสิบบาทนะคะ
ห้าสิบบาทครับ
แล้วก็มานี่นะคะพาเรโซ
พาเลโซ ครับ
กระถางละเท่าไหร่น้องเจมส์
แปดสิบบาทครับ
แปดสิบบาทนะคะ พาเรโซนะคะ มีสามกระถางเนาะ
มีสามกระถางนะครับ
แล้วอันนี้ Coffee Cup เออ บอกพี่กี่ครั้งแล้วว่าไม่ใช่
เอ่อบิ๊กบิ๊กริปเปอร์บิ๊กริปเปอร์ครับ
Coffee ลิป วิกริปเปอร์นะคะ
ครับบิ๊กริปเปอร์สามสิบบาทครับ
สามสิบบาทนะคะ มีสองกระถาง สามกระถางใช่ไหม
ครับสามกระถางครับ
หนึ่งสอง สามนะคะ กระถางละ สามสิบบาทเหรอ
ใช่ครับ
สามสิบบาทนะคะสี่กระถางร้อยมีค่าส่งนะคะ
ครับ
เอาไปปลูกสวยๆประดับบ้านเนาะไอ้สีม่วงนี่คืออะไร
ครับ อันนี้เป็นแม็กเมจิกครับแต่ว่าด้านครับด้านหน้าค่อยไดมอนด์เฮดครับ
แบล็กเมจิกนะคะ อันนี้ก็แบล็กเมจิกนะคะ
ครับ
อันนี้ไดมอนด์เฮดนะคะ นี่สามสิบบาทนะคะ ห่อเงินห่อทอง
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะคะ ก้านแดงๆนี่คือ
ฮาวายเอียนพันครับ
ฮาวเอียนพันนะคะ สามสิบบาทเหมือนกัน มาดูทางนี้นะคะ ไม้มงคลนะคะแสงจันทรานะคะ
ห้าสิบบาททุกกระถางนะครับ
ห้าสิบบาทเนาะ
ครับ
เศรษฐีรับเงินต้นเดียวกับของพี่ไหม
ใช่ครับ
เศรษฐีรับเงินนะคะ เขาจะสีขาวออกเรื่อยๆนะคะ สวยมาก เศรษฐีรับเงิน อยากมีไว้เต็มบ้านนะอยากเป็นเศรษฐีรับเงิน <laughs> จะเอาไปซ่อนไว้มุมไหนดี
<laughs> ใช่ครับ อยากอยากรับทุกวันเลย
<laughs> เออ อยากรับทุกวันเลยนะคะ
ที่บ้านก็ ที่บ้านก็ขยายไว้เรื่อยๆครับอยากรวยเหมือนกันครับ
<laughs> เออน่ารักอ่ะ น่ารักตั้งโต๊ะอาหารนะ โอ้ โต๊ะกินข้าว โต๊ะในบ้าน
ใช่ครับ
ไม้ฟอกอากาศอย่างนี้นะคะ ห้าสิบบาทเนาะ ไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศนะคะ
อันนี้มุกเลี่ยมทองครับ
มุกเลี่ยมทองนะคะ สีเขาเนี่ยมันเงาเหมือนมุกเลยน่ะ
ใช่ครับสวยนะครับ
ห้าสิบบาทเหมือนกัน เป็นตระกูลอโกนีมาใช่ไหมน้องเจมส์
ใช่ครับ
อุ้ยขายไอ้นี่เศรษฐีรับเงินมีตั้งสามกระถางแน่
ครับ
น่ารักมากเลยอ่ะ กระถางสีขาวนะคะ ตั้งโต๊ะทำงานก็สวยเนาะ
ครับ
นี่แม่โชคเก้าชั้น แน
ก็ชันนะครับตัวนี้ใบยาว
่ ใบยาวนะคะ
ครับตัวนี้จะใบกลมต้นแรกครับ
อันนี้เป็นใบกลมนะคะ ใครอยากมีโชคนะคะ นี่เลย เอาโชคเก้าชั้นไปตั้งโต๊ะทำงานตั้งในบ้านนะคะ แสงเงินแสงทองนะคะ ห้าสิบบาทนะคะ
แล้วก็จะเป็นไผ่ฟิลิปปินส์ครับตัวนี้ครับ
ไผ่ฟิลิปปินส์โอ้สวยจังเลย
อันนี้ตัวนี้ก็จะเป็นไผ่ทางช้างเผือกนะครับสวยสวยเหมือนกันนะครับ
ตระกูลเดียวกันกับไผ่ฟิลิปปินส์นะคะแต่เป็นทางช้างเผือกนะคะ
ใช่ครับ
ตรงกลางเนี่ยคือเขาเรียกทางช้างเผือกนะคะ
ครับสวยมากครับตัวนี้
ห้าสิบบาทเหมือนกันไวโอลิน
ไวโอลินอีกใหญ่เลยนะครับใหญ่โตมโหฬารห้าสิบ่บาท
นี เป็นตระกูลไม้เลื้อยนะคะ
ครับ
อืมแบบปีนเสาปีนต้นไม้นะ ห้าสิบบาท ใหญ่โตมโหฬาร เจมบอก
<laughs>
มาค่ะก็จะเอาไปปีนเสานะคะที่บ้านนะ
ครับ
อันนี้ก็ห้าสิบบาทเศรษฐี
เศรษฐี
รวยเงิน
รวยเงินนะครับห้าสิบบาท
โอ้ยนี่ก็น่าเลี้ยงอ่ะ โอ้โห
กกเลยนะครับ
ก็สวยน่ารัก เศรษฐีรวยเงินนะคะ ไม้มงคลนะ อืม ตั้งโต๊ะทำงานน่ารักเลยเนี่ย อันนี้วาสนาหาบเงินหาบทอง
ครับ
โอ้หน้าหาบนั่นแบบเนี้ย <laughs> เออ
<laughs>
มันน่าหาบนะ มันน่ารักด้วยเนี่ย
ตัวนี้คนนิยมครับเพราะว่าชื่อเขาพอครับ
เออ เออ วาสนาหาบเงินหาบทอง แล้วก็วาสนา เอ่อ เงินหมุนน่ะ อันนั้นน่ะสวยเหมือนกัน
ครับ
น้องเจมหามาเนาะ
ครับเดี๋ยวผมหามาครับ
อันนี้เล็บคุดนะคะ เล็บคุดด่างเนาะ
เป็นพุทธด่างครับ
ห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ นี่น้องเจมส์ก็จะลูกค้าก็จะมาจองหลายเจ้าแล้วนะคะ
ครับ
อันนี้ไม้หมดไปเยอะแล้วนะคะ คือมาไลฟ์รอบแรกอะมันไม่มีเสียงนะคะ
ใช่
เดี๋ยวพี่อ้อมมาอัดวิดีโอให้อีกรอบหนึ่งนะคะ
วันนี้วันนี้ขายได้อยู่ครับ
วันนี้พอได้นะคะ
ครับ
ใครจะใครจะอุดหนุนอีกมานะคะ
พอได้ครับ
ทักมาหาน้องเจมส์นะคะ
ครับ สามารถแบบทักไลน์ที่ที่เบอร์หน้าหน้าไลน์พี่อ้อมเนาะครับที่เบอร์ศูนย์แปดเจ็ดเก้าเก้าสองหนึ่งสามสี่เก้านะครับ
จ้ะ อ่า ค่ะ
ทักไลน์มาได้นะครับที่เบอร์นี้หรือทักที่เพจสวนมุมไม้บ้านแล้วก็ทักที่ช่อง
อ่า
YouTube สวนมุมไม้บ้านนะครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะน้องเจมส์ขอบคุณค่ะ
ครับครับ สวัสดีครับ